แก้ไขปัญหาอากาศร้อนทำความเย็นให้กับลูกค้าในร้านขายวัสดุก่อสร้างฮาร์ดแวร์เครื่องมือช่างต่างๆ อันนี้ด้านในเราเป็นพัดลมซึ่งเป่าลมเย็นจากภายนอกเปลี่ยนลมร้อนจากภายนอก37องศาให้กลายเป็นลมเย็น29องศาเป่าลมเย็นเข้ามาในอาคารครับทำให้ลูกค้าที่เข้ามาเลือกซื้อของจับจ่ายนั้นมีอากาศเย็นสบายสวิตช์ปิดเปิดที่เราใช้เป็นตัวใครตัวมันเลยนะครับเราติดพัดลมไอเย็นอีแวปตัวไหนก็เปิดเป็นทีละตัวละตัวละตัวไปเลยของใครของมันตรงไหนร้อนมากร้อนน้อยจะเปิดจะปิดก็ได้เลือกได้จะได้ประหยัดไฟครับ พัดลม EVAP ตัวนี้เราใช้แทนแอร์เลย ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าชั่วโมงละประมาณ1บาท50 ตังค์นะครับข้างในนั้นเป็นพัดลมขนาด36นิ้วก็เป่าลมได้ประมาณ10เมตรนะครับลมก็เย็นๆไม่รบกวนไม่เสียงดังลูกค้าก็คุยโทรศัพท์ไปเดินซื้อของได้อย่างสบายเราเองในฐานะเจ้าของกิจการก็ประหยัดค่าไฟครับไม่ต้องใช้แอร์ครับอันนี้พื้นที่เท่ากันนี่ประหยัดค่าแอร์ไป7เท่าท่านใดสนใจอยากจะเอานำไปใช้บ้างก็ติดต่อสอบถามได้ครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้อยากจะทราบอะไรหรือไม่ไปที่โปรไฟล์นะครับมีเบอร์โทรอยู่โทรหากันเลยครับผม